ก่อนจะไปรับชม ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง panko ซีเฮด วันนี้เราก็มาเล่น map ที่บอกกันไว้เมื่อวานก็คือ a dusty trip นั่นเอง วันนี้ก็มีเมื่อวานมันมี Update มานะทุกคน Update ประจำทุกสัปดาห์ก็คือ อ่ะเรามาดู ส่วนของรถก่อน รถก็จะมีคันแรกก็คือซาบ เซิร์ฟหรือซาบวะน่าจะซาบ racing car นะทุกคน มันจะเป็นรถแบบรถครอบครัว คล้ายๆรถตู้นะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นรถ ใหม่นะทุกคนที่แบบเป็น limited stock ด้วย อันนี้ชื่อว่า Exotica Exotica นะทุกคน มีตอนนี้เมื่อวานมันเหลือประมาณเยอะอยู่นะ แต่วันนี้เหลือประมาณ 4,240 คัน
9,000 กว่าปัจจุบันเหลือ4,000ละ
เหลือ 4,000 คันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรง หน้า Discord ว่ามี Update อะไรเข้ามา ก็ อันนี้นะทุกคน ตาม Update ก็ จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาก็คืออีเวนต์ลมนะ wind event แล้วก็มีรถใช่ มีรถ add แล้วก็ Random Spawn in Map นะทุกคน จะมี มันจะ Random ใน map ด้วย แล้วก็ นั่นแหละทุกคน รถที่ผมได้บอกไป แล้วก็จะมีปืนใหม่เข้ามานะทุกคน ปืนที่ชื่อว่า Mac 10 Mac 10 Mac 10 นั่นแหละMAC 10 แล้วก็ add bottle cap นะทุกคน ก็จะเป็นฝาขวดน้ำนะ แล้วเราก็นี่ก็จะสามารถหาใน map ได้ ใช่
บอกเลยมันหาง่ายแต่ได้โคตรน้อย
ใช่ มันหาได้ คือมันจะมีร้านค้าอยู่นะทุกคน คือใน map มันจะมีร้านค้า spawn อยู่ แล้วก็ในนี้มันก็จะแบบเป็นรถแบบนี้เลยนะทุกคน นี่รถ exotic car
พ่อค้าน่าเล่นมากนะบอกแค่นี้เลย
อ่ะ
เราขายที่
กดราคา
ในราคา1 บาท
เข้าเองใจ
โอเคนะทุกคน อันนี้คือสูตรลับของผมนะ ก็จะให้ไปเอาอันนี้นะ ก็คือรถมันจะ bug แบบนี้นะทุกคน รถมันจะ bug มาแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็จะไปเอา
โอ้โห
ถังแก๊สของมัน แล้วเราก็เอามาเติมนะทุกคน ซึ่งผมไปลองมาแล้วนะทุกคน ผมไปลองมาแล้วว่ามันเติมได้ เติมได้ดีมากเลย รถเปโดเหมือนเดิม
ชมพูปิ้งเลย
ให้กูเป็นบาร์บี้โกเลย
นี่ต้องไปดูของเดิมเลยใช่ไหม
ให้กูโคตรบาร์บี้โกไอ้
สดใสร่าเริงอ่ะรถ
น่าเหลืองเฮีย
อันนี้จริงครับ
น่าเหลืองเฮีย
ได้แล้วน้ำมันฟรี
โอเค ตอนนี้เราเติมน้ำมันฟรี
บาบีบาบี้โบ
ตอนนี้เราเติมน้ำมันฟรีแล้วนะทุกคน
หายไปดิหายแล้วหายไปหายไปทั้งหมด
ต้อง คือ
เราได้น้ำมันเยอะ
วันเนี้ยผมอยากได้โบสถ์มากเลยนะทุกคนอยากได้มีดแวมไพร์ ก็ตามที่โฟนบอกไว้ว่า
ใช่อยู่ที่พูดไปมาก
Update ที่แล้ว
มันมีโอกาสเจอ10%ที่พูด1,000
คื
เมตรอ่ะ
อถ้าเราเจอแวมไพร์แล้วเราฆ่าแวมไพร์ได้นะทุกคนมันจะเป็นมีดสีดำๆแล้วเราก็สามารถหยิบไปจ้วง ช่วงเฟสแรกของมีดนะทุกคนตอนที่มันยังไม่มีออร่าอะไรมันก็จะยังเป็นมีดโง่ๆกระจอกกระจอกอยู่แต่พอถึงเฟส 3มั้ง แบบจิ้มจนแบบ มึงดันรถดีๆดิ เจ้าของช่องยังไม่ทน
เฟสสามจะมีนะ
เฟส 3มันจะมีเขาเรียกอะไรควันแบบควันแห่งการ อาฆาตแค้นนะทุกคน แล้วเวลาเราเอาแบบมีดไปจิ้ม แบบ mutant หรือซอมบี้มันก็จะตายทันทีเลยทุกคนนี่ก็เป็นสูตรของเรานะ ที่เราจะ เดินทางวันนี้
แค่มีโคตรเฟี้ยว
หมดยังหมดยัง
หยิบมาหยิบ
เอาพวกของพวก
เอาอาหารเสบียงไป
ผลไม้ข้างในก่อนนะ
อาหารเสบียงไป
อาหาร
เอากล้วยไป กล้วย
นี่อาหารอ่ะวางตรงนี้นะอาหารวางตรงนี้นี่วางตรงนี้ วางให้มันดีๆวางตรงนี้
ไป let's go ไปเลย
ไม่วางที่กันอีกทีวางให้มันใกล้ชิดกันด้วย มาไปพื้นที่อันนี้วางอาหารนี่วางน้ำมัน นี่ครับคืออันนี้เป็นพวกเศษเหล็กข้างหลังเศษเหล็กขายของโอเค ไปเลโก้
ก็ผมลืมบอกนะไอ้เคนข้างหลังก็คือที่เอาไว้ขนของนะ มันจะลด คือมันจะลดอันนี้ด้วยนะทุกคนถ้าแบบเราขนของเยอะๆมันก็จะลด คือมันจะมีน้ำหนักอะแล้วความเร็วก็จะลดนะ โอเคไป let's go ไปเลย เฮ้ย what the fuck มีเหี้ยอะไรต่อหินตรงนี้
เท่
Let's go
อารุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินตั้งแต่ ตอนเที่ยง อุ๊ยตอนนี้เร็วอยู่นะตอนนี้เร็วอยู่นะจะได้อยู่อันนี้ก็เป็นอีเวนต์บั๊กนะทุกคนเป็นอีเวนต์แมลงโง่ๆที่สามารถ
ไม่
ยิงเขาเลยมันฮะตายได้ มันไม่ตายนะโอเคเราเจอ
แล้วเวลาตายมันจะบอกว่าฮ่าฮ่า มันจะบอกว่าฮ่าฮ่าไอ้โง่มึงตายเพราะแมลงไอ้กากประมาณนั้น
อ๋อ
อ้าวมีแมลงด้วยเหรอ
คือใช่เมื่อกี้มันจะเป็น กอหญ้า กอหญ้าไม่ใช่ กอหญ้าไม่ใช่ดารานะทุกคนโทษที
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเครื่องใหม่เครื่องใหม่เครื่องใหม่
ข้างบนมี
วอเตอร์สัตว์
กอหญ้าหรือยาย่าวะ เล่นมุกอะไรของกู
ไม่ยากว่ะ
เออ
มีหม้อ
เดี๋ยวเราก็เจอวีแทนเหมือนเดิมนะ
เก็บไปขาย ไม่ขายไม่ขาย มอเตอร์อีกแล้วเราต้องแยกประเภทน้ำมันด้วยนะ
ใช่เราต้องแบบ
เดี๋ยวเราจะให้ 6.9
แยก มี water
เดี๋ยวเราจะของให้ ไอ้อันนั้นอันนี้วางมอเตอร์
water
จะขอไอ้นี่วะ นั่นดีเซลเอ้ยอาวุธลับ
โดนัทอุ้ยกินโดนัทดีกว่าเฮ้ยเครื่องใหม่เครื่องใหม่โอ้โอ้โอ้กูโดนตุ๋ย
ไปเลย
โดนที่ตุ๋ย
ฝาเนี่ย เพิ่มรุ่นตุ๋ยอ่ะ
เออเข้าไปหยิบเครื่องให้หน่อย
เฮ้ยหมูตั้ง
เออเอาเครื่องใหม่มาดิ เราออกมาเราก็เจอเครื่องเราเจอเครื่องใหม่แต่แรกแล้วนะ
ตุ๋ย
ไอโฟน
แป๊บนึงนะมันมีอะไรตกข้างในเปล่า
มี
ไม่มีแล้วไม่มี
เดี๋ยวพักรถกัน
เห็นไหม มีเต็มเลยทั้งหมดใช้ไม่ได้
ไป let's go let's go
เอาออก ของออกมาละเอาออกไม่ยัง
ไป let's go
เอาออกมาก่อน
ออกออกออกดิออกดิ ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง ไปข้างหน้าหรือโอเคหยิบออกได้ละไปเอาเข้าไป เอ้ยโฟนอย่าเพิ่งเอาเข้าไปหรือว่าเอาเข้าไปเลยเอามาเอาอันนี้มาเอาอันนี้มามันยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย เอาอันนี้เติมน้ำมันเข้าไป อันนี้เติม ไอโฟนเข้ามาเดี๋ยวเติมน้ำมันเปิดไฟด้วย เปิดไฟโอเค thank you เติมออยที่อยู่ในถังที่แล้วก็สามารถเติมได้นะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะ ก็แบบทุกคนก็จะแบบประหยัดในการใช้ออยได้เยอะเลยนะทุกคน
โอ้มีฝา
ตอนนี้เราก็เหลือออยอยู่ประมาณ
แจกันเราไม่รู้ว่ามูลค่าหรือเปล่าแต่การอาจจะขายของได้อยู่
นิดนึง เครื่องเราก็จะเอาเครื่องที่เป็นเศษเหล็กเอาไปขายนะทุกคน เอาจะ
โอ้ใช่ไหม
เจ็ดไหมโอ้โอ้มัน
โอ้โอเค
โอ้โดนเกะโอ้มันตอก
อันนี้ไม่มีแล้ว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 ขึ้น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 
โฟนเรามา
โอ้ยเกมเต็มเลย อันนี้ Let's go เดี๋ยวใช้พลังคาถาช่วยนะ Let's go
เออไปใช้แรงศรัทธาช่วยด้วย อิงไปอยู่ตรงเครนได้ไหมล่ะอิงไปอยู่ตรงที่ขนของอ่ะอิงไปยืนอยู่ตรงที่ขนของอิงกดตรงท้ายรถอ่ะเออ มันก็จะสามารถ กดใช้เออได้นั่นแหละ
โอ้สั่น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 โอ้สั่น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 
แบบดูทุกคนความเร็วแค่10เอง แทบจะไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ต้นผักเนี่ยเยอะ ทำไมอาหารคิวเหลืออะไร
ตัวเอ
แล้วซีอ่ะ
เหลือครึ่ง
โอ้
หลอด
โล่งมาก มีอาหารเลยนะไหม
โอเค
อาหารได้ไหม
ควรให้คิวกินก่อน คิวกินก่อนคิวกินก่อนคิวกินก่อน
โอเค
มีไดนาไมต์อยู่
เป็นพิซซ่ากินเลย
แก๊ส 0.8
พิซซ่ากับ เขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลต แล้วก็แอปเปิลออกมา
อุ้ยแก๊สไม่ลดเลยเพราะว่าเครื่องไม่ติดเลยเนี่ยแก๊สไม่ให้ไม่ลดเลยแปลว่าเครื่องไม่ติดนะ
สรุปคืออะไร
เดี๋ยวเราเข้าไปหาให้
น้ำเหรอ น้ำอ่ะ
ไม่คือ
แก๊ส6.9อ่ะ
เดี๋ยวเอาลงดิ พวกเองลงไปดิ
มันจะมีที่มันไม่ได้ล็อกเครื่องดูด้วย
ใช่เอาออก
นี่เหมือนคุณเจอแล้วอ่ะ นึง
เดี๋ยว
นั่นน่ะพวกเครื่องพวกนั้นล็อกใหม่หมดเลยล็อกใหม่ให้หมดนะ
อันนี้
ล็อกใหม่ให้หมด
เจ๊
น้ำเหรอ
ล็อกใหม่ เพราะมันแปลกๆ
พี่ขอพิซซ่านะ
เออ
อาหารมันอาหาร
เดี๋ยวของมาด้านหลัง
เนี่ยอาหารข้างหลังอ่ะพวกเองจะกินก็กินเลย
ไม่
เรายังไม่หิวไอ้เชี่ยนี่ เริ่มทนไม่ไหวกับมึงแล้วนะ
ทำไมระเบิดแม่ง
เอาระเบิดมาดิ สักอัน มา
โอเคกูรู้เรื่องรู้เรื่อง
โฟ
รู้เรื่อง
นมานี่
รู้เรื่อง
มานี่เอาระเบิดตรงนี้ระเบิด
มึงโดนกูแน่มึงโดนกู หนักแน่ ตามมาตามกูมา ทนไม่ไหวแล้วรู้สึก
จีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวกูขอขับเพื่อนขอขับนะ
เครียด ตายซะมึงอ่ะ โอ้ยมันโฟนรอดทำไม
ระเบิดกูแม็ก เอ้า
ระเบิด
กูขอขับเนี่ย
ไม่ระเบิดอันแรกเสียฟรีอ่ะ
ไป เปิดปุ่มแม็กแม่ง
มาเลกี้กูอย่างเดียวเลยเพื่อน
นี่คืออะไร
เดี๋ยวขึ้นนะ
อยู่ด้านหลังอ่ะ
กดดิไป
น้ำหมดน้ำหมด ฮะ
สรุปคืออะไร
น้ำหมดเลย ศูนย์
สรุปคืออะไรมันเกิดจากอะไร
มันยังไปอยู่
คือมันคือแบบมันกินจริงเว้ย
น้ำไม่ได้หมดเนี่ยเพราะน้ำมันยังขึ้นเต็มอยู่ เยอะอยู่
อ้าวเหรอ แล้วอะไรศูนย์นะเมื่อกี้
ไหน
ไม่มี
ไหนฮิวลงไปดูดิอะไรศูนย์
2.6 ก็ไม่มีอะไรหมด
2.6
แสดงว่า
เมื่อกี้พอเติม
อัตราเร่งมันช้าลงมากเลย
เติมอะไร
คือเราเอาของไปขายใช่ไหมเราต้องรีบเอาของไปขายให้เร็วที่สุดเว้ย ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันสปาอยู่ไหน
คือเอาไง
ผมน่าจะกอคลิปไปยาวๆเลยไม่คือถ้ามันอยู่ข้างหลังมันจะแบบ <laughs> มึงเข้าใจการทำงานของไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เครื่องปั่นไหม
เนี่ยเราเห็นอ่ะตอนที่ขับใช่ไหมตอนที่ขับอ่ะ แล้วเราหันไปดูของข้างหลังอ่ะของข้างหลังเป็นการกระตุกด้วยมันไม่ได้ล็อกให้มันนิ่งอ่ะมันจะมีการแบบดึงอยู่อ่ะเวลามันดึงปุ๊บอ่ะมันทำให้ความเร็วตกเยอะซึ่ง กูคาดได้ว่า มันจะเพราะว่าเกมมันยังบั๊กอยู่ มันจะทำให้มันในนี่ไม่ได้
โอเค
เนี่ยความเร็วกูเหยียบไป140
เนี่ยดูดิ แสดงว่าไอ้ตรงนั้นมันยังบั๊กอยู่ โอเคมาเรามาขายของกันเถอะ โอเคตอนนี้เรามาถึงตรงที่ขายของแล้วทุกคนหลังจากที่ตัดไปเมื่อกี้เพราะว่า
นะมา ดูของนะดูของนะ อ่ะ
สองแล้ว
ฮะ
ดูของดูของ
คืออะไร
อ่ะดูของ
ทำไมกู
ดูของเดี๋ยวดูกูซื้อเบอร์เกอร์ก้อนนึงเท่าไหร่ดูดูดู
โอ้โหไอ้เหี้ยคนกดราคากูเลย ไอ้เหี้ย
กดราคาเดี๋ยวละ
มึงต่อยกับกูสักหมัดไหมไอ้แกกูเข้าใจนะว่าในทะเลทรายที่มันยากอะไอ้เหี้ยหาเงินยากเออยิงแม่งเลยไอ้สัสยิงแม่งเลย เออ เฮ้ยขโมยได้ไหม ขโมยเลยกูขโมยส่ง
ขโมยไม่ได้ขโมยไม่ได้นี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้เพื่อนกูตายหมดแน่นอน
อ๋ออ๋อ โทษทีขอโทษขอโทษกูเข้าใจผิด
อย่าเปลี่ยนไม่ทัน แม่งเอ้ยเปลี่ยน
ไอ้เหี้ยเลย
กูไม่เตือนกูอะ Stealing bad Stealing is bad
เหี้ยแม่ เอาละครับ EP นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ 1,675 เมตรนะ
ก็ EP นี้ก็จบกันแค่นี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะ เรามาถึงได้แค่นี้
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไม่มีใครแล้ว
Let's go บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันใหม่